สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft SkyGrid ได้เล่นไปก่อนแล้วนิดนึงเราเล่นสายเฟลครับ เอาเป็นว่าผมจะให้ Link ไว้ผมไม่เล่นแล้วจริง จะให้ Link ไว้ เพราะว่ามันแหลกทั้งอัดทั้งทายโอ้ย บ้านผมทั้งทน กระโดดโลดเต้นโอ้ยโอ้ตกเหวตายโอ้ย เย้สกายกิจ ไร้สาระ หรือเปล่า ครับเดอะพัตเตอร์ครับสกายกิจไร้สาระสกายกิจ ไร้สาระจริงๆ ตกไปทำไมไม่ตกสักที ตกไปไม่ตกสกายกิจไร้สาระ พอแค่นี้แหละครับคำตอบ เอาเป็นว่าผมจะให้ Link ไว้ เอากดไม่ออก ออกแล้วจะให้ Link ไว้นะครับ